มันก็มีความผิดพลาดนิดหน่อยครับใน
นิดหน่อยฮะ
ก็คือโจทย์เราเยอะเราชอบสร้างโจทย์ <laughs> ก็เป็นธรรมดาแล้วพอมาปีนี้ได้เจอแต่เจอตอนเจอ เสียยูมันอะเป็นท่อเดิม
อ
ผมก็บือกว่าอ้าวได้นะแล้วเขาก็ไปเอามา
ม เปลี่ยนรถ
เปลี่ยนรถมา เปลี่ยนรถมา
ไป ไปเปิดเขาอย่างนี้ไง
ก็ไม่ใช่ไอตอนขี่อ่ะผมก็มั่นใจเต็มที่แล้วพอรถผมก็ไล่ไล่มา
ครับ
สิบจุดสอง เหมือนกัน
สิบจุดสอง
ใช่จะเวฟก็ได้นะจะสองที่ก็ได้นะผมไม่ได้กลัวก็จะนอกรอบก็บอกนะเออก็วิดพื้นสักห้าสิบทีก็ได้ตรงนี้เออ
ห้าสิบทีเดี๋ยว
กูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกู
รายงานการท่องเที่ยวประจำปีวันนี้
ครับ
เขาเรียกว่าทริปอะไรนะเขา
ทริปน้ำไม่อาบครับผมที่
<laughs>
ที่ที่คนเด็กวัยรุ่นหรือว่าคนในพื้นที่เขาจะรู้กันเลยว่าถ้ามอไซค์มอไซค์ในเดือนนี้มากันเยอะๆเขาจะรู้เลยว่าเป็นทริปน้ำไม่อาบครับผม
ครับ อืมสำหรับทริปน้ำไม่อาบเนี่ยนะเขาคิดว่ายังไงบ้าง
ครับพี่ มันมันอยู่ที่คนพี่แต่ถามผมว่าผม
อืม
สักครั้งหนึ่งอ่ะอันนี้แต่แต่มันเป็นเขตชุมชนเขตท่องเที่ยวอ่ะ
ครับ
มันอาจจะมีความวุ่นวายเกือบทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
อ่า
อันนี้คือเราเราไม่รู้แต่อันเนี้ยปีหนึ่งเรามาครั้งหนึ่ง
ครับ
เราก็อาจจะมาสร้างความเสียงดังให้ให้กับพี่น้องชาว
พื้นที่พื้นที่อืม
ชาวเมืองพื้นที่เมืองนี้ สักครั้งหนึ่งในในเฉพาะกลุ่มพวกบรรดารถซิ่งรถท่อดังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
มันก็สักครั้งหนึ่งมันมันก็ไม่น่าจะร้ายเกินไปนะไม่ใช่สร้างความวุ่นวายเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่คือจริง จริงๆอย่างผมมามาดู
ครับ
แต่มันก็มีสิ่งหนึ่งที่กระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
แน่นอนมีคนเดินทางก็มีร้านอาหารขายของมีการสร้างรายได้ในพื้นที่ได้
ใช่ในในเขตนั้น
นะครับซึ่งก็ปีนี้นี่เรียกว่าความเรียบร้อยเป็นไงเราเราเป็นเหมือนแบบจเลจเลมาคอยตรวจเป็นไง
ก็ ผมผมมองแล้วว่า
ความเรียบร้อยของปีนี้
โอเค
นี่นี่เป็นรุ่นใหญ่นะ
ครับ
เป็นคนดูแลน้องๆใช่ป่ะเนี่ย <laughs> ใช่นะอ่าโอเคโอเค
ใช่ใช่ ดูแลให้อยู่ในความเร็ว
เฮ้ยมึงช้าแล้วมึงไปหน่อยเล่นแบบอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า ช้าหน่อยเพราะเดี๋ยวข้างหน้าเขาจะสกัดแล้วเร็วๆ <laughs> ผมว่ารวมๆแล้วโอเคนะครับ
ครับ
แล้วก็คนคนจากไอเนี่ยมันจะมีระเบียบขึ้นขึ้นมานิดนึง
มากกว่าปีที่แล้ว
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆมันเหมือนการพัฒนาขึ้นมาทุกปี
ใช่คือทุกคนอ่ะพี่เขาก็เขาก็อยากจะมาเนอะปีหนึ่งอ่ะเหมือนได้ได้บางคนอ่ะก็ได้พาเมียพาครอบครัวมาเที่ยวด้วย
ครับ ครับ อ่า
ก็สักครั้งหนึ่งเขาก็อยากจะมาเขาก็ แล้วก็ได้มาชมบรรยากาศรถเขาอย่างเงี้ยเขาอาจจะทำรถมาเพื่อจะเอามาเปรียบไม่ถึงก็เปรียบเทียบอะเอามามุมมองกับคนอื่นว่าสวยเท่าคนอื่นไหม
ครับ อันแล้วมาโชว์กัน
ใช่ใช่ประมาณนี้พี่
มีของดีก็เอามาโชว์กัน
หรือไม่ว่าเห็นคนอื่นเขาทำแบบนี้ก็อยากเอาไปทำตามบ้างอะไรอย่างนี้ครับคือมันเป็นแนวคิดอะในการมองของของพวกสายซิ่งอะไรเงี้ยครับ
อืม นี่ ครับ
อ่าลุงเอ็กซ์ครับมีโซ่สเตอร์โอสักทียังครับลุง
ครับ ยัง
เนี่ยใช้แข่งเลยนะลุงอันนี้ standard ธรรมดาอันเนี้ยใช้แข่ง้
โอ นี่บ่าวอามใช้อยู่เหรอ
ใช่ใส่รถผมอยู่ไงผมเลยมาแนะนำลุงเนี่ยลุงมีหรือยังอ่ะ
ขอบคุณมากเลย
ครับ
อันนี้ฟรี
ฟรีครับ
สุดยอดเลยบ่าวอามโคตร
จัดไปครับ
ตึงไหมฮะน้องๆแล้ววันนี้ตั้งแต่ขับมาเป็นยังไงบ้างเขาเรียกว่า ผมว่ายังเดินทางมาไม่ถึงเลยเนี่ยโอ้โหลงโพสต์ลงคลิปเกิดอะไรขึ้นยังไง
มันก็มีความผิดพลาดนิดหน่อยครับใน
นิดหน่อยฮะ
ก็คือโจทย์เราเยอะเราชอบสร้างโจทย์ <laughs> ก็เป็นธรรมดาแล้วก็ รถของผมอ่ะอันนี้อันนี้เรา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 ไม่ได้ว่าไปไปว่าอะไรใครเขานะครับของเราเป็นสเต็ปเก่าของปีที่แล้ว
ครับ อ่า
ซึ่งเก็บไว้แต่ไม่ได้บิดกับเสี่ยยู
ครับ
แล้วพอมาปีนี้ได้เจอแต่เจอตอนเจอ เสี่ยยูมันอ่ะเป็นท่อเดิม
อ
ผมก็บือกว่าอ้าวได้นะถ้าจะเอาอย่างนี้มาเล่นได้แต่ถ้าโดนไปก็อย่ามาพูดนะว่าท่อเดิมท่ออะไรเพราะ
ม อ่าไม่พูดกัน
เพราะบนถนนเถื่อนเขาไม่มีกติกา
อ่า
อ่าผมก็พูดอย่างนี้เขาบอกได้แป๊บหนึ่งแล้วเขาก็ไปเอามา
เปลี่ยนรถ
เปลี่ยนรถมา เปลี่ยนรถมา
ไป ไปเปิดเขาอย่างนี้ไง
ก็ไม่ใช่ก็แบบผมผม
เพราะกลัวแบบว่าได้สมมติว่าชนะมาไม่สมศักดิ์ศรีเราเลยไม่กลัวจะไม่ภูมิใจใช่ไหม
ผมก็ใช่
ต้องแบบว่าเฮ้ยเครื่องเหมือนกันสเปคเหมือนกันวัดตัวขี่อย่างเดียว
ใช่แล้วก็คือไอตอนขี่อ่ะผมก็มั่นใจเต็มที่แล้วพอรถผมก็ไล่ไล่มา
ครับ
สิบจุดสอง เหมือนกัน
สิบจุดสอง
ใช่ไล่มา
ขี่เองด้วย
ไม่ไม่ไม่ให้ให้ให้เขาส่งงานมา
อ๋อตัวขี่ตัวขี่
สิบจุดสอง
ครับ
ก็คือไล่ไล่มาได้โอเคพอพอพอสมควรแล้วก็พอเจอยูเซ็ตผมลองเปิดน่ะกันในกลุ่มเขา
อ่ะ
เปอร์เซ็นต์เราดีเว้ยเราอย่างนี้เลยว่าถ้าเป็นคนเดินห่อห่อ
ดี หัวแล้วมา
เดินเป็นคนเดินห่อห่ออย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
พอแบบพอไปได้ขี่แล้วเนี่ยพอไปได้
ยืด เอ็กเลยว่าเถอะ
ว่า
มั่นใจมั่นใจในรถ
โย โยยูอยู่ไหนเออยูอยู่ไหนก็ไอ้เหี้ยพอไปได้พี่
นี่ ร้องหาเลยดิร้องหาก็เลยดิ
อ๋อ เปิดไปรอบหนึ่งผมผมเหมือนผมชิงออกก่อน
ครับ อ่า
เฮ้ยผมมาได้เว้ย
อืม
ไอยูไอยูตามผมไม่ทันเว้ย
ครับ
แล้วพออีกรอบนึงผมก็เลยเปิดแบบพร้อมๆเลยไอ้เหี้ยแม่งแม่งแม่งเดินคู่มาเลยหนึ่งสองสามผมดูแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อวัดพร้อมเลย ปั๊บ มัวเหมือไปเลยเหรอ
เหม่อไปเลยไอ้แต่ยูมันสั่งผมไว้ห้ามนอน
โอ้โห อ่า
เพราะไอ้ยูมันไม่นอน
ครับ
ผมก็บอกว่าไม่ได้ดิ มันมันต้องแล้วแต่การขี่เออพอผมก็โดดนอนไปนะพี่เอ็กซ์
ไม่มีกติกา อ่า
มันน่าจะเสียจังหวะไปนิดนึงเพราะรถยูมันเดินดีอยู่แล้ว
ครับ
ไอยูมันก็เลยกระเถิบหน้าขึ้นไปหน่อยนึงเลย
เลื่อนเลื่อนไปหนึ่ง
เลือ เออ
หนึ่งครึ่งล้อ
สำหรับการนอนของเราแล้วนะไอยูแม่งนั่งหมอบเลื่อนเราไป
อ่า โอ้โห
พอเลื่อนเราไปเสร็จแล้วรถมันสุดทางพอดีพี่
เลื่อนไปอีก สุดสุดแท็ก
มันยกปุ๊บแล้วนี่เท่ากับเราโดนเลย แต่แต่ผมคิดว่าก็น่าขึ้นมันยากพี่เอกน่าขึ้นมันยากเพราะ
ครับ ถึงแม้ว่าไม่เสียจังหวะยังไงก็ขึ้นยาก
ไม่เสียจังหวะก็ขึ้นยากพอดูแล้วทีแรกเรากะยังไงเราก็แดกมันแน่
อ่า
แต่โดนมัน
เรียกว่าเป็นตัวขี่ที่มีสปิริตอันนี้สนุกสนุก
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ในการขับขี่กันนะเป็นเรื่องปกติ
ในการขับขี่
บทลงโทษคือ
วิดพื้นครับผม วิดพื้นไปยี่สิบที
ยี่สิบครั้ง
แล้วก็ผมโดนสองแผลวันนี้
มีแผลอะไรอีก
มีแผลจากทีมงานพวกร้านช่างบอมเหมือนกัน
ร้านช่างบอมรังสิต
เขาเขาบูลลี่ไว้ว่า
อ่า
ถ้าเขาขี่ไม่ถึงไหนหรอกพังแน่นอน
เหรอ
อ่า
เขาพูดอย่างนี้เราเรา
ผมก็เอาไหม
สู้เลย
ห้าสิบที
ห้าสิบที
ห้าสิบทีเลย
ตีก้น
โอ้ ไม่ใช่วิดพื้น
เวียนพื้นอีกเหมือนกัน
วิดพื้นห้าสิบทีเลย
อ่า
พออันนี้เสร็จผมก็มาพังตรงตีนเขาเนี่ยก่อนก็
ขับรถอะไรก่อนขับรถใคร
เซอร์เซอร์ผมเองพังเซอร์ตัวเองพัง
เซอร์ตัวเอง มาจนถึงตีนเขาแล้วมาพัง
พังพังง่ายๆเลยด้วยความรั้นของเราอะแบบว่ามันมีมันมีแผลติดแล้วในตอนยกแล้วแต่เราไม่หยุด
อืม อ่าตื้อต่อ
เราไปต่ออีกเราเอาอีก เล่นอีกคือเหมือนเสี้ยนอะ <laughs> เสี้ยน
<laughs> กระเซียนแหละว่าไง
เสี้ยนเลยแหละแล้วก็พังแล้วก็มามอบเขาเขาก็เลยให้วิทย์ไปยี่สิบห้าทีเท่ากับโดนไปสองแผลปีนี้
อืม วิท อ่ะโดนไปครึ่งเดียวครึ่งเดียว
โดนโดนครึ่งหนึ่งรับสารภาพ
ถือว่าถือว่าช่างบอมอ๋อแล้วศักยภาพลดโทษอีกครึ่งหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
แหม
เออ
ยังเหลือเมื่อกี้นี่พอดีผมเพิ่งสัมภาษณ์ช่างบอมไปเขาบอกว่าเฮ้ยรุ่นอินฟูเนี่ยเครื่องทีมงานของรังสิตพร้อมมาก
ครับ ครับ
แล้วเขาเป็นหนึ่งในตัวขี่เนี่ย
ใช่ใช่พี่
ซ้อมยังซ้อมยัง
ก็ปะ
อาจจะเป็นโอกาสที่ในการแก้แผลเขาได้นะ
แน่แน่ก็เนี่ยผมผมผมคุยทักคุยกับอยู่ไว้นอกรอบก็ได้นะ
อ่า นี่นอกรอบเลยเหรอ
อ่าแบบว่าตัวตัวนอกรอบก่อนก็ได้นะโยแล้วแล้วก็นี่คนหนึ่ง
เอ้ยผมด้วยเหรอ
บางลิก บางลิก
อ่า
บางลิกอีกคนหนึ่ง
อ่าฮะ
อ่านอกรอบก่อนก็ได้นะ
โอ้ นี่นี่คือหาตัวแบบไปลองเลยนะ
ไอไออย่างไออย่างพี่เอ็กอะยังไงเราพวกกันอยู่แล้วว่า
เออได้โอเคโอเครักกันรักกัน
ว่า พวกกันสำคัญเสมอ
เออ
อ่าตรงนี้แต่พวกอายุไม่ได้เสียไม่ได้เรา
อ้า ว
ยังไงเราก็เสียไม่ได้ไอ้บางลิกอีกตัวไง
อืมอุ้ยบังลิกขี่ดีมากเลยนะ
บางลิกอีกตัว เออผมเห็นแล้วเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
คือเขาซ้อม แอล เอส ซ้อมอะไรกันนะ
ใช่แต่ผมผมก็บอกเล็กจะเวฟก็ได้นะจะสองทีก็ได้นะผมไม่ได้กลัวถ้าจะนอกรอบก็บอกนะเออไม่ใช่ก็คือ
อืม วิดพื้นสักเท่าไหร่เดียว
วิดมุ้งวิดพื้นก็ได้ก็วิดพื้นสักห้าสิบทีก็ได้บางเล็กเออ
วี ห้าสิบทีเดี๋ยวไหวไหมเนี่ย
ไหว
ไหวนะ
ไหวไหวไหว
อืม
ถ้าเราพูดไปแล้วเราต้องทำได้พี่เอ็กซ์
สุดยอดนี่
เราเราทำไม่ได้เราวิทย์ไม่ถึงเราจะพูดไปทำไมอ่าเรื่องเรื่องเงินเรื่องทองผมไม่ขอสู้ครับผมแต่เรื่องกำลังอ่ะผมสู้แน่นอน
ครับ นี่ ดูข้อแขนก่อน
ผมสู้แน่นอน
ซ้อมมาเยอะเลยข้อแขนนะ
ใช่ใช่ใช่
ปีนี้มีรุ่นอินฟูนี่ลงแน่นอน
ครับ
มีรุ่นอื่นอีกไหม
ก็ไม่ไม่ไม่มีพี่เอ็กซ์
ครับ
เพราะเราเราก็เหมือนเราก็ห่างสองทีมานานเพราะเรามัวไปบ้าเดอะเวฟแต่ปีหน้ารู้สึกว่าจะงดแล้ว มัน
งด
มันรู้สึกมันไม่ใช่งดงดสี่
งดอะไร งดสี่จังหวะ
เออสี่วาล์วอะไรพวกสี่จังหวะอะไรพวกเนี้ย
แล้วจะไปเล่นอะไร
ก็เล่นสองทีเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ไม่ใช่
อ๋ อ
อันนี้มันเป็นที่ตัวผมหรือว่าเป็นที่อุปกรณ์อันนี้เราเราเราไม่โทษกันแต่หวยแม่งชอบมาออกที่ผม ไอ้ไอ้เหี้ยแต่ลอตเตอรี่ไม่เคยถูก
เป็นคนดวงดีไง เป็นคนดวงดี
ให้ให้กูถูกลอตเตอรี่มันก็ได้
ถ้าจะออกบ่อยขนาดนี้ให้ถูกลอตเตอรี่บ้างเหรอ
เออ เออ เราจะได้อะเออพอถูกลอตเตอรี่ใช่ป่ะเราจะได้มีตังค์มาบู๊กับมัน
อ่า เอามาตังมาทำรถบ้าง
อ่าใช่โอ้โห
ถามน้าเคราดีกว่าตอนนี้วงล้อตองที่น้าเคราใช้อยู่ในรถเนี่ย
ครับ ครับ
ใช้ทรงอะไรอยู่
ผมใช้ทรงทรงที่ตัวขี่แข่งเขาใส่กันเลยทรง
เอ็ม ที
ใช่ครับทรง เอ็ม ที เลยครับ
ทำไมต้องเป็น เอ็ม ที
ผมผมมองแล้วมันเบาและแข็งแรงแล้วก็มันดูสวยในของมันอ่ะไอ้พวกรางลงรางน้ำอ่ะผมก็ชอบนะแต่แต่ตัวผมผมชอบแบบไล่เบามากกว่าเพียชอบทรงซิ่ง
คือเราแบบชอบ performance เนี่ย
ได้ก็
อืมต้องเบาแรงที่สุด
ประมาณนี้
นี่ใช้งานมาเนี่ยเคยเจอปัญหาอะไร
ยังพี่ยังยังไม่เคยเจอ
อ่า คือเครื่องนี่พังมาหลายเครื่องแล้วเนี่ยล้อยังไม่พังมึงล่ะ
ใช่อย่างดีก็มีแค่แบบว่าซี่ลวดหย่อน
<laughs> นี่คืออะไรยกล้อมาก
ฮะ
ยกล้อมากเหรอ
ไม่รู้ยกล้อมากหรือช่างแม่งตั้งมาไม่ดีไม่รู้
โทษแต่ช่างอีกแล้ว
ไม่ไม่โทษช่าง
นี่แหละเดี๋ยวไม่มีคนทำรถให้ขี่
ไม่ไม่ใช่ผมไม่ได้โทษช่าง
อ่า
ถ้าช่างว่าจะดึงมาแต่ก็เอาไปให้ดึงใหม่ได้อีกคือว่าไม่คุณไม่ต้องเปลี่ยนล้อใหม่
อ่าเติม อ่า
คุณสามารถเอาไปดึงใหม่ได้เลยครับผม
ครับวันนี้นี่ก็มีของที่ระลึกมาให้นะเขาแต่ต้องแลกกับสามคำให้กับวงล้อไอ้ตองหน่อยนะครับ
โอ้ วงล้อเอตองนะครับที่ผมจะนำเสนอนะครับสำหรับวัยรุ่นไทยสมควรใช้กันนะครับอึกถึกทนแน่นอนเหมือนว่าหนึ่งน้ำสองน้ำสามน้ำคือว่ามันมีมาเปรียบเทียบคล้ายๆกันเลยอึกถึกทนครับว่าวงล้อเอตองครับผมมีหลายแบบหลายสไตล์ด้วยนะครับผม
มี มีสองสามน้ำได้เป็นไงนะกลัวสุดจริงแต่ฝากด้วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมไปเชียร์พวกเราในการแข่งขันอินฟูด้วยนะ
ครับ แล้วแล้วก็ฝากอย่างนะครับน็อตมีลิสนะครับถ้าใครสนใจอยากจะใส่น็อตมีลิสนะครับก็ทักมาได้ทางเพจได้เลยนะครับ
อ่ะ หรือติดต่อ Facebook นะเขาเลยก็ได้อันนี้รู้ว่าเป็นแอดมินนึกว่ามีรายละเอียดให้
ได้ครับผมได้ครับผม ครับผม
อยากจะเอาไปใส่รุ่นไหนอะไรยังไงเนี่ยทักเข้ามาได้เลย
ทักมาถามทักมาคุยกันได้ครับ
นะครับ แต่ซื้อนะเว้ยไม่ใช่ขอสปอนเซอร์อย่างเดียว
เออเออซื้อซื้อบ้างก็ได้ไอ้เหี้ยเพราะเพราะกูก็ซื้อเข้ามาเหมือนกัน
<laughs> ใช่ไหม เออ
ครับขอบคุณครับ
เนี่ย เนี่ย
เออ
เฮ้ยตีลังกามาเนี่ยเนี่ยแล้วได้ติ๊กเกอร์อย่างนี้แถมไปด้วยนะน้องๆอันนี้ของแท้
เออ นี่ครับ ครับผม ของแท้
<laughs> ลาไปก่อนทีนะไป let's go
ครับสวัสดีครับ
ทุกสนามไม่ต้องถาม we'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม we'll kill this shit King Brad we'll kill this shit King Brad we'll kill this shit.